วันนี้กบจะพาทุกคนไปท้าชนกับของ rare item ของสัตหีบเลย
เป็นตลาดนัดที่แบบมีทุกวันในย่านสัตหีบนั่นคือตลาดสหชัยนั่นเองนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดเล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ร้านค้ามีประมาณเกือบๆ100 ร้าน โอ้โห ร้านแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ นี่ครับที่เราจะพาทุกคนมาเจอกัน ร้านนี้บอกเลยกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆฮะบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอยู่ในเตาขนมครกนะฮะโอ้โห นี่เขาเพิ่งใส่เตาลงไปเลยนะ ใส่เตาได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปะไม่ใช่อันใส่ใจปะเถอะ นี่ครับพอกลับด้านมาแล้วก็จะกรอบนอกนุ่มในแบบนี้ทีเด็ดร้านนี้ก็คือเขาใช้มะพร้าวอ่อนจริงๆโอ้โห มะพร้าวอ่อนของเขานี่ก็ประมาณ 14-15 อ่อนอ่อนเลยอ่อนละอ่อนเลยอันนั้นคนละอ่อนคนละอ่อนแล้วเป็นบ้าบิ่นขนมครกหรือขนมครกบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนที่บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับผม1กล่อง25 บาทครับไม่แพงเนี่ยและดูกบกินดิ ชุ่มฉ่ำชื่นใจอร่อยมากวันหนึ่งกินไปเลย2กล่องนี้ซื้อกลับบ้านเนี่ยเอาให้หายยากกันไปข้างนึงหายยากเฉพาะวันนี้แต่พรุ่งนี้ก็อยากใหม่มากินอีกอร่อยสุดๆครับร้านนี้ใครผ่านมาสัตหีบอย่าลืมแวะมาเดินตลาดสหชัยแล้วไปอุดหนุนเขาด้วยนะ ใครไปอุดหนุนแล้วฝากแฮชแท็กด้วยนะกบล่อนท้าชนนะครับอร่อยจริงๆทุกคน